บิสมิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้จะมาเปลี่ยนกองใบไม้ข้างหลังนี้ให้เป็น เป็นดินใบไม้ เป็นปุ๋ยด้วย เดี๋ยวไปดูกัน นี่แม่เขาไปรวมใบไม้ทั่วบ้านมาแล้ว กองเบ้อเร่อเลย ในนี้ก็มี พวกเศษ วัชพืช เศษใบไม้แห้ง เศษอะไรเงี้ย กิ่งไม้ก็พยายามแยกออกไปแล้ว น่าจะมีแต่ใบไม้ซะเยอะ แล้วก็ไปเอาพวกมูลไส้เดือนมาโรย พวกจุลินทรีย์ต่างๆ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ จุลินทรีย์จาวปลวก โอเค เดี๋ยวมาเริ่ม นี่คือจุลินทรีย์จาวปลวกแบบน้ำ ไปซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็ ผสมข้าวสุก แล้วก็ใส่น้ำจนเต็มถัง นี่ก็ใช้มาเป็นปีแล้ว ก็มากวนๆบ้าง แต่มันย่อยพวกเศษอะไรได้ดี เดี๋ยวเอาไปโรยๆดู เอาไปลดดู เอาให้ชุ่มเลย นี่ก็มูลไส้เดือนที่เลี้ยงเอง ก็เอาขี้วัวแช่น้ำแล้วก็ไปซื้อพันธุ์ไส้เดือนมา แล้วมันก็จะกินไปเรื่อยจนกลายเป็น ร่วนๆ แต่นี่มันชื้นหน่อย วันก่อนฝนมันตกแล้วน้ำมันเข้า แต่ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวก็ผสมโรยไปในกองนี้ เดี๋ยวกองนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มเลย เดี๋ยวหาผ้าใบมาคลุม โอเค เดี๋ยวทำก่อน ปกติก็จะผสมมูลไส้เดือนให้มันเป็นน้ำข้นๆ <coughs> แล้วก็เอาไปรดง่ายดี มันก็จะไม่เป็นก้อนๆ สาดเอา นี่ก็รดมูลไส้เดือนจนชุ่มแล้ว จริงๆเขาก็ใช้ มูลวัวปกตินะ ขี้วัวปกติเลย แต่ที่บ้านวันนี้ไม่ได้ซื้อไว้เนาะ ก็มีมูลไส้เดือนก็ใช้มูลไส้เดือน มีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละ ให้มันเป็นจุลินทรีย์ไปช่วยย่อย ต่อไปก็ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราเป็นสูตรมั่วเนอะ มีอะไรก็ใส่ๆเข้าไป เปิดฝาก่อน แดงๆเลย ข้นๆ สัดส่วนไม่มี <laughs> มั่วๆเลย เอาให้ชุ่มๆไว้ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สัก สองสามเดือนอยู่ดี โอเค ใช้ไปหมดหนึ่งถังพอดี ลดลดไปไม่มีสัดส่วนเนาะ แล้วก็เอาน้ำฉีดตาม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำก็ ทำเหมือนทำไข่เจียวเลย ถ้าเรามีหัวเชื้อแล้วมันก็ง่าย ไข่ ดิบ แล้วก็ชูรสน้ำปลาแค่นี้แล้วก็ตีๆเหมือนไข่เจียวเลย แล้วก็ใส่ไป ถังละช้อนสองช้อนก็พอแล้วก็ใส่หัวเชื้อมันเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำให้เต็มถังก็ก็ได้ก็ได้แล้ว เอาไปตากแดดไว้ ถ้ามีหัวเชื้อจะเป็นง่ายก็ หาซื้อหัวเชื้อเอาดีกว่า ลดไปเรื่อยๆเอาให้ชุ่มๆไว้ แต่เมื่อวานฝนตกเลยก็เดี๋ยวไม่ต้องลดเยอะเดี๋ยวเอาผ้าใบมาคลุมเลย อันนี้ที่ใส่ไปก็มี จุลินทรีย์เจ้าปวก แล้วก็มูลไส้เดือน แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่จริงๆถ้าอยากให้ผลดีมัน คลุกมันก็ดีสุดแหละคลุกแล้วก็กลับกองเรื่อยๆเนาะแต่นี่เรา สายขี้เกียจ ก็จะอย่างเงี้ยลดแล้วก็คุมไว้แล้วเวลาจะใช้ก็ขุดข้างใต้มาใช้ แล้วก็ถมใบไม้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำอย่างเงี้ยมาเป็นปีๆแหละ มันก็จะได้ มีดินใบไม้ไว้ใช้เรื่อยๆ แต่คนที่เขาทำขายเขาก็จะคลุกมันก็จะได้ เสมอกันทั่วๆอันนี้เราใช้ธรรมชาติเอา กับความขี้เกียจล้วนๆ โอเค เดี๋ยวหาผ้าใบมาคลุมกัน คลุมเรียบร้อย ที่เหลือก็ปล่อยจุลินทรีย์ทำงาน เดี๋ยวรออีกสองสามเดือนเดี๋ยวลองขุดให้ดูว่าข้างล่างมัน เป็นร่วนๆเหมือนครั้งก่อนหรือยัง โอเควันนี้ก็มีผลงานเท่านี้ ประมาณนี้เดี๋ยวรอดูผลอีก สองเดือนสามเดือนว่าเป็นไงบ้าง แต่ก็ไม่ได้กลับกองหรอกเดี๋ยวเวลาใช้ก็ขุดจากข้างล่างขึ้นมาก็เป็นคุกๆไปในตัวเราสายขี้เกียจ โอเควันนี้ประมาณนี้อัลฮัมดุลิลละอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ และ